สวัสดีมื้อเย็น FC ทุกท่านนะคะ ได้เจอกันอีกในทุกๆวันนะคะ แม่หายใจแป๊บหนึ่ง วันนี้ถามว่าลูกๆจะต้องกินข้าวกับอะไร กินกับอะไรดีเอ่ย เด็กๆนะคะ แม่ก็คงจะต้องให้เนโกะข้าวหอม ข้าวหอมเอาอันไหนลูก เอาของคุณพ่อเอกสิทธิ์ไหมเนี่ย ยี่ห้อเนี้ย ของคุณพ่อเอกสิทธิ์นะคะ เอาอันไหนเอาสีส้มเอาโอเค อ่ะเอาของคุณพ่อเอกสิทธิ์ก่อน นะคะ เมื่อวานคุณพ่อเอกสิทธิ์นะคะ แวะมานะคะ แล้วก็แวะเอา อาหารนะคะ อาหารมาให้เด็กๆนะคะกราบขอบพระคุณคุณพ่อเอกสิทธิ์มากมายก่ายกองเหมือนเดิมนะคะ ไม่เคยทอดทิ้งบ้านหลังนี้เลยนะคะ แวะมาบ้านแม่เกียงนะคะ แล้วก็ยังอุตส่าห์แวะมาบ้านแม่ข้าวหอมอีกนะคะ ท่านไม่เคยเขาเรียกว่าไม่เคยทอดทิ้งกันเลยเนาะน่ารักมากมายเหลือเกินนะคะ ไม่มีอะไรเคยที่จะตอบแทนท่านได้เลยเนาะ มีแต่ความตั้งใจที่จะเลี้ยงดู แมวจรทั้งหลาย ตามเจตนารมณ์ของคุณเอกสิทธิ์เอง นะคะ ให้ได้ดีที่สุดนะคะ เพราะตัวคุณเอกสิทธิ์เนี่ยก็เป็นคนที่มีความเมตตากรุณาต่อหมาแมวจรนะคะ แม่ก็เนาะแม่จะตอบแทนพระคุณตรงนี้ จะเลี้ยงดูเด็กๆแมวจรให้ดีที่สุดเท่าที่แม่คนหนึ่งจะทำได้นะคะ คุณเอกสิทธิ์ พี่อ่างเปาพี่อ่างไลกินอะไรดีคะ อ่างไลหิวไหมคะคนเก่ง หิวมากมายไก่กอง หิวมากมายไก่กองเลยเหรอคะไก่กองขนาดไหนคะไก่กองสุดๆไหมคะ คุณพ่อเอกสิทธิ์ก็เอามาให้นะคะซีซ่า แต่ว่าวันนี้แม่ทำ ตับรวนให้นะคะ วันนี้เสือเล็กก็ได้กินปลานิลนะคะปลานิลต้ม ซึ่งแม่ไม่ได้ถ่ายทำเรื่องปลานิลต้มนะคะ ถ่ายทำไม่ทันค่ะ คือแบบเนาะ วุ่นวายอยู่กับทุกสิ่งอย่างในโลกใบนี้ นะคะ เดี๋ยวต้องเอาข้าวให้ลูกก่อน เดี๋ยวแม่จะต้องเทข้าวก่อนค่ะ นั่งตรงนั้นค่ะลูกนั่งค่ะ นั่งค่ะ แม่รู้ว่าลูกหิวมากมายไก่กองนะคะ แต่ลูกก็ต้องนั่งรอนะคะ แม่รู้ว่าลูกหิวนะคะ นั่งเลยค่ะลูกขา นะคะ แม่มาหาจำเริญของแม่ทั้งหลายนะคะ โอ้ก่อนที่แม่จะทำคลิป กับข้าวของน้องๆไปอะนะคะ พอดีว่ามันจะมีคลิปนะคะที่เสือเล็กนะคะ มีคลิปเสือเล็กนะคะ มีคลิปเสือเล็กเนี่ยแม่เข็นกรงเสือเล็กออกไปข้างนอกเดี๋ยวก่อนนะคะแป๊บหนึ่งแม่เทข้าวก่อน แม่เทข้าวนิดนึงนะคะ ขอโทษที จะมีคลิปเสือเล็กนะคะที่แม่เข็นออกไปเข็นกรงออกไปข้างนอก แล้วก็ทำให้ FC บางท่านตกใจ แม่ต้องขอโทษด้วยนะคะ แต่ว่าแม่เข็นกรงออกไปเนี่ยแม่จะเข็นกรงไปทุกๆเย็นนะคะ แล้วแม่ไม่เคยทำคลิปให้ดูเนาะแม่ต้องขอโทษด้วย คือเสือเล็กเนี่ยเป็นแมวจรมาก่อนนะคะ ต้องบอกก่อน ทีนี้เนี่ยการที่เขาอยู่แต่ในบ้านแล้วมองไม่เห็นสิ่งต่างๆที่เขาเคยเห็นนะคะ มันก็เกิดความเครียด พอตกเย็นปุ๊บแม่ก็เลยจะต้องเข็นกรงเนี่ยออกไปไว้หน้าบ้าน ไม่ใช่กลางถนนนะคะ บางท่านเข้าใจว่าเป็นกลางถนน แม่อยากบอกว่าไม่ใช่กลางถนนนะคะ เป็นหน้าบ้านแม่เองนะคะ จะเข็นออกไปเพื่อให้เขาผ่อนคลายได้เห็นเพื่อนๆ คือแมวจรด้วยกันมากินข้าวนะคะ ในบ้านแม่ เขาก็ยังจะได้เห็นเพื่อนๆ เห็นสิ่งเป็นอยู่ที่อยู่ข้างนอกนะคะ ทั้งคนที่เคยมาหาเขานะคะ คนที่เคยอยู่กับเขา ก็จะได้แวะเวียนมาหาเสือเล็ก โดยที่ไม่ต้องเคาะประตูเรียกแม่นะคะ ก็ผ่านกรงมาก็เข้ามาหาเสือเล็กโดยตรงเลยนะคะ ก็ทำให้เสือเล็กเนี่ยมีความสุขในตรงนี้นะคะ แม่ก็เลยอยากที่จะ ให้ทุกท่านเนี่ยได้เข้าใจว่าทำไมแม่ถึงเข็นออกไปนะคะ พอตกกลางคืนยังไม่ตกกลางคืนสิเนาะประมาณเกือบ6 โมงแม่ก็ต้องเข็นเข้าบ้านแล้ว เพราะว่าเริ่มมืดนะคะ เริ่มมืดแม่ก็ต้องเข็นเข้าบ้าน แล้วอีกอย่างหนึ่งแม่ก็จะต้องมาทำกับข้าวกับปลาให้กับเด็กๆในบ้านกินด้วยนะคะ มันก็เลยมีเหตุตรงนี้เนาะให้ทุกท่านได้เข้าใจอะนะคะ แม่ก็เลยมาอธิบายในคลิปทำกับข้าวตรงนี้ด้วยนะคะ วันนี้เนี่ยแม่ก็ได้ทำ ตับรวนนะคะ แล้วก็ต้มปลานะคะ ให้เด็กๆนะคะ ตับรวน เดี๋ยวแม่ต้อง แป๊บหนึ่งนะคะ อังไรอยากกินไหมคะข้าว ตัวสั่นขนาดนี้สงสัยไม่อยากกินใช่ไหมคะ กินดีไม่กินดี กินดีไหมคะ กินดีเหรอคะ ชอบค่ะ กินดีก็มากินค่ะ เก่งมากค่ะ คนสวยเนี่ยแม่ขอโทษนะคะ คนสวยโทรถังกะละมังลูกอ่ะกินกินกินโอ้โอ้ทูนหัวอ่ะพี่อังเปามาค่ะ นั่งกินข้างน้องค่ะ เข้ามาค่ะ เข้ากล้องค่ะ พี่อังไลคะกินค่ะลูก กินค่ะ แม่จะได้พูดคุยกับ FC นะคะ ทีนี้เนี่ย จะถึงไหนแล้วไม่รู้เนาะ แม่จะ เรียนให้ FC ทุกท่านทราบว่าอาทิตย์นี้นะคะถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะแม่ plan แล้วว่าแม่จะไปที่คอนโดนะคะ คอนโดที่เลี้ยงแมวนะคะไปเพื่ออะไร ไปเพื่อทำคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะไปทำคลิปอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะเผยแพร่นะคะความเป็นอยู่ของแมวนะคะแล้วก็จะลงตามเพจต่างๆนะคะทั้งทาสแมวก็ดีรักหมารักแมวก็ดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแม่จะพยายามทำคลิปตัวนี้เพื่อให้คลิป แมวคอนโดเนี่ยนะคะได้กระจายออกไป อย่างน้อยจะต้องเป็นการหาบ้านให้กับเด็กทั้ง3ชีวิตนี้ ซึ่งแม่ไม่รู้ว่าเขาจะไล่เด็ก3ตัวนี้ออกเมื่อไหร่นะคะ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะฉะนั้นสิ่งที่แม่ทำได้กับพี่หนึ่งทำได้เนี่ย จะพยายามหาบ้านให้ได้นะคะ ถามว่ายากไหมแม่ไม่รู้เนาะเราก็ต้องดูกันอีกทีหนึ่งแต่ถ้า FC ท่านไหนนะคะสนใจที่จะเลี้ยงเด็กทั้ง3ชีวิตนี้นะคะ แม่กับพี่หนึ่งยินดีที่จะไปส่งถึงที่เลยนะคะ อยากให้น้องมีบ้านอยู่จริงๆเพราะว่าภาพแบบมันติดตาแม่เหลือเกิน มันหลอนจนแม่แบบทำอะไรไม่ได้อะนะคะ เด็กไม่เคยได้รับความรักอะนะคะ แม่ต้องบอกก่อนเลยว่าเจ้าของคอนโดเนี่ย ถ้าถามแม่นะ แม่บอกเลยว่าเจ้าของคอนโดน่าจะเสียชีวิตแล้ว นะคะน่าจะเสียชีวิตแล้วเป็นไปไม่ได้หรอกค่ะที่คนรักแมวอย่างเขาเลี้ยงแมวถึง10ตัว แล้วก็ปล่อยให้แมว10ตัวต้องเผชิญชะตากรรมแบบนี้จนเหลือแค่3ตัว เราเป็นคนรักแมวเหมือนกันนะเนาะเราย่อมรู้ดีว่าเราจะไม่ทำอย่างนั้นเด็ดขาดเพราะฉะนั้นเนี่ย เจ้าของห้องคงจะเสียชีวิตจริงๆ นะคะถามว่าแม่กลัวไหมที่จะต้องไปแม่ไม่กลัวนะคะแม่ถือว่า เจ้าของอ่ะ เขาคงจะดลจิตดลใจให้แม่ไปจริงๆเพราะฉะนั้นแม่บอกเลยว่าแม่ไม่กลัวเนาะแม่จะไปให้ได้ แม่จะไปและหาบ้านให้เด็กๆให้ได้ แม่เชื่อว่าถ้าแม่หาบ้านให้เด็กๆได้เนี่ยเจ้าของอะนะคะเขาคงมีความสบายใจ รับทองกินข้าวลูก รับทองกินข้าว แม่เอาข้าวไปให้ลูกนะคะ ข้าวข้างนอกเดี๋ยวลูกอย่าเพิ่งเข้ามา ช่วงนี้แม่ต้องบอกทุกคนก่อนนะคะว่า แม่อาจพูดติดติดขัดขัดเนาะเพราะว่า เหนื่อยสุดๆเหนื่อยจริงๆ เหนื่อยเหนื่อยแบบเหนื่อยอะ ถามว่าจะมาบอก FC เพื่ออะไร เพื่ออะไรไม่รู้เนาะ บอกตรงๆว่าบอกเพื่ออะไรไม่รู้ แต่ว่า FC คือคนในครอบครัว มีอะไรก็อยากจะพูดอยากจะบอกให้ฟัง เพราะแม่ไม่คิดว่า FC เป็นคนอื่น แม่คิดว่า FC คือครอบครัวของแม่ คือผู้ที่ทำให้ช่อง Cat Hero เกิดได้ คือผู้ที่สนับสนุนแม่ คือผู้ที่คอยช่วยเหลือแม่ คือทุกอย่างอ่ะ คนในครอบครัวคือทุกอย่างกำลังใจทุกอย่างเกิดจากคนในครอบครัว เพราะฉะนั้น FC ไม่ใช่คนอื่นนะคะ FC คือคนในครอบครัว แม่ต้องบอกแบบนี้ แม้กระทั่งพี่หนึ่งเอง พี่หนึ่งมาจากไหน พี่หนึ่งคือ FC นะคะ พี่หนึ่งเนี่ยจริงๆเนี่ยพี่หนึ่งเป็น FC ของแม่เกียงนะคะ แล้วก็รู้จักแม่เกียงก่อน สนิทกับแม่เกียงก่อน จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย พี่หนึ่งดูข้าวหอมนะคะ แล้วก็อยากที่จะรู้จักข้าวหอม ก็เลยมาที่บ้าน ก็เลยเป็นที่ ข้าวหอมก็เป็นที่เขาเรียกว่า เป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่งที่ทำให้ FC ได้มาถึงบ้านแม่นะคะ แล้วคนที่มาถึงบ้านแม่ก็คือ FC ก็คือพี่หนึ่งนี่แหละค่ะทำให้เราได้รู้จักกันทำให้เราได้มาทำกิจกรรมร่วมกันแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นแม่ถึงได้บอกว่า FC ทุกคนนะคะ เป็นครอบครัวของแม่นะคะ ขอบคุณในความรัก ขอบคุณในความเอ็นดู ขอบคุณในทุกๆอย่างที่สนับสนุนแม่ เอ็นดูเด็กๆบ้าน Cat Hero แม่จะไม่ลืมพระคุณนั้นเลยตราบจนลมหายใจสุดท้ายของแม่หมดไปนะคะ แม่พูดจริงๆเนาะแม่ไม่ได้พูดเล่น เพราะว่าถ้าใครมาสัมผัสแม่แล้วก็จะรู้ว่าแม่เป็นแบบไหน เหมือนที่พี่หนึ่งกำลังสัมผัสแม่อยู่ในปัจจุบันนี้ จนกลายเป็นว่าเราไม่ใช่ FC กันแล้ว เราเป็นพี่เป็นน้องเป็นเพื่อน เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง พี่หนึ่งก็คอยช่วยเหลือแม่ตลอด แม่ถึงได้บอกไงคะว่า FC ไม่ใช่แค่ FC ไม่ใช่แค่แฟนคลับ แต่ FC คือครอบครัวของแม่ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนเอ็นดูแม่ ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกคนเอ็นดูเด็กๆบ้าน Cat Hero แม่จะปฏิฐานของตัวเองปณิญาตเนี่ยพูดผิดพูดถูกเนาะจะปฏิญาณนะคะ ว่าจะทำความดีต่อไปนะคะ หมาแมวที่ไหนลำบาก แม่จะไปให้ถึง ณตอนนี้คือแมวคอนโดที่แม่กำลังจะปฏิบัติ เป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ แม่ทำคนเดียวไม่ได้ แม่ทำคนเดียวไม่ได้ ต้องมี FC ช่วยแม่ ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ให้แม่ด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณในทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ สวัสดีค่ะ